มากันที่โรงพยาบาลสระบุรีนะคะก็ได้มีการถูกแฮ็กข้อมูลของคนไข้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เกิดเหตุการณ์โกลาหลค่ะ ถูกแฮ็กข้อมูลแล้วก็โดนเรียกเงินนับล้านบาทค่ะ ผู้สื่อข่าวได้รับทราบจากเพจข้อมูลต่างๆนะคะว่าทางโรงพยาบาลสระบุรีนั้นโดนแฮ็กข้อมูลในระบบ และยังไม่สามารถกู้คืนเข้ามาได้ทำให้ประชาชนที่เข้ารับบริการได้รับความเดือดร้อน โดยในวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวได้รับข้อมูล จึงเดินทางไปยังโรงพยาบาลสระบุรี เพื่อขอพบผู้อำนวยการโรงพยาบาลสระบุรี เมื่อไปถึงพบนายวิเชียรระดมสุทธิสาร รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารโรงพยาบาลสระบุรี แทนนายวิเชียรกล่าวว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ 2 วันที่ผ่านมา ในช่วงเช้า ทางโรงพยาบาลได้เปิดให้บริการแก่ผู้ป่วย ปรากฏว่าไม่สามารถที่จะเปิดข้อมูลต่างๆได้ จึงได้ทำการแจ้งทางฝ่าย IT หรือว่าฝ่ายคอมพิวเตอร์ให้ตรวจสอบ ก็พบว่ามีผู้ไม่หวังดีแฮ็กข้อมูล ทางฝ่าย IT ได้ทำการบล็อก ปรากฏว่าในขณะที่กำลังทำการบล็อกนั้นแฮกเกอร์ได้เข้ามาพอดีทำให้ฝ่าย IT ของเราไม่สามารถสกัดไว้ได้ทัน จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดขึ้น และต่อจากนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่ท่านนายแพทย์อนันต์กมลเนตร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสระบุรีนั้น เป็นคนแถลงข่าวต่อไปค่ะ
สนับสนุนโดยสารแดงบีเฮิร์บ